อนเด้อล่ะ หลับตาแม่สิกล่อม เจ้าบ่นอนก็ให้กินกล้วย แม่ไปไฮ่ปิ้งไก่มา แม่ไปนาเอาปลามาป้อน เอ๊ะ ลีลา มันลีลาแท้ล่ะเหรอ โอ้ย มันลีลา มันจะนอนก็ไม่นอนอ่ะ เอ้ย เอ้า เล่นอะไรกันสองพ่อลูก วาย เว้ย ดูทำ ดูเฮ็ดอีหยังจังซั่น เอิ้นชื่อ เยอะ อุ้ย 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 ดูชอบ อุ้ย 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 ดูชอบ ดูชอบ อุ้ย โอ้ย ได้อะไรมาให้กันกิน